สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลมเบิดครับ แต่ก็พา บ่าวคิวนอนไม่หลับครับ พาบ่าวคิวมาปล่อยว่าวครับ ลมอ่อนๆครับพี่น้อง ลมอ่อนมากครับ พุ่นละครับว่าวเฮา ว่า ลมอ่อนเราก็ปล่อยเหมือนเดิมครับ เอาดวงหน่อยนะครับ เอาดวงปีกอ่อนๆนะครับ มาเรียนนะครับ อ่อน มีลมอยู่ครับ แต่ว่าลมไม่เท่าไหร่นะครับ ลม น้อยครับ ลมน้อยแห้งเลยล่ะมื้อนี้ ครับ แต่ก็มาปล่อยครับ เดี๋ยวจะเบิดลมก่อนครับ พอได้เล่นอยู่ครับ หนักไหมบ่าวคิว ลมไม่แรงเท่าไหร่ครับ แต่พอมีครับ เบื้องปลายหญ้าครับ นี่พอมี อ่อนๆครับ นี่ครับปลายหญ้าอ่อนๆตีงอ่อนๆครับ แต่ก็พอได้เล่นครับ อาศัยลมบนเอาครับ แล้วก็อาศัยว่าวที่ ดวงเล็กครับ แล้วก็ปีกบ่แข็งแห้งครับ นี่ครับเบื้องลมเลยครับอ่อนแห้ง <laughs> เบื้องต้นไม้ครับ ลมซ้ำนี่ครับ นี่ นี่ลมซ้ำนี่ครับอ่อนๆครับอ่อนๆ แต่อากาศเย็นครับมื้อนี้ครับ เอาขึ้นไปอีกลูก เอาไปเอาลมบน ลมมันมาเป็นช่วงอยู่ลูก เอาขึ้นไปเลย ลมมาเป็นช่วง นี่ นี่บัดยามมาแห้งก็แห้งอยู่ครับ ตอนมาแห้งก็แห้งอยู่ครับ แต่ก็ปล่อยได้ครับ เพราะว่ามันติดลมบนแล้ว ติดลมบนแล้วสบายครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าลมจะมีเรื่อยๆบ่นะครับ นอนไม่หลับครับ ก็เลยเอาออกมาบ่าวคิว นี่ บ่าวนโมจะมาวันไหนบ่าวนโม บ่าวนโมว่าจะมาบ่ลูก ไปเอาขึ้นไปอีก เดี๋ยวไปผูกคุณใกล้ๆมัน มันจังหลบลม เอาค่อยๆเอาไปขึ้นไป